สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เราวิ่งหนีแมวกันมาใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราจะไปเก็บผักป่ากัน อากาศดีมาก เราก็ต้องออกไปหาอะไรทำ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ลูกจำหน้าตามันได้ไหมผักชนิดนี้
ไม่
นู่น ลูกดูมองเข้าไปข้างในข้างใต้ เห็นไหมกอหนึ่ง เห็นยัง
อ่า อ่า
เห็นไหม
เห็นแล้ว
คราวนี้จำหน้าตามันให้ได้นะ
มันเหมือนผักสลัดคล้ายรูโคลาปะ ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยมันจะอยู่แถวๆเนี้ย แล้วลูกเดินเวลาเดินก็ระวัง จะไปเหยียบมัน
เก็บแค่พันนั้นเหรอ
ใช่ใช่ เก็บแค่ชนิดนั้นก็พอ
แล้วเก็บยังไง
เดี๋ยวคุณแม่บอกนะคะ ผักอันนี้เก็บง่ายๆลูก ตัด แค่นี้เอง เห็นปะ ได้แล้ว
ดึงออกมาเลยไม่ได้หรอ
ดึงออกมารากมันติดมาแล้วมันสกปรกมีดินไง โอ้โหสมฝรั่ง พยาบเลยงามๆกลุ่มนั้นอะลูกรับผิดชอบไปนะ
โอเค ดึงมันทั้งรากเลยเหรอ
ดึงข้างล่างก็ได้แต่มันเลอะดินไง ตัดกบแบบต่ำๆอะติดดินอะไรอย่างเงี้ย ซ่อนอยู่ในหญ้านะ เยอะมากเลยทุกคน ต้นกำลังสวยๆด้วยนะ ลูกเอาผลงานมาให้ดู สวยมากลูกใช้ได้เลยนี่ ต้นเบอเริ่มเลยนี่
หน้าร้อนมีไหม
ไม่มีค่ะ หน้าร้อนมันก็จะออกดอก ออกเมล็ด มันก็กลายเป็นต้นใหม่ แพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆ โอ้สองต้นนี้แบบ ใหญ่มากเลย
อืมใช่
โอ้โหสวยมากเลยอะ หวานมาดูต้นนี้ดิ โห เบิ่มมากค่ะดูดิ อุ้ยอะตะกร้าอยู่นี่ ดูต้นดิ โห ใหญ่มากเนาะ ผักสลัดป่าก้อนน้อยๆนี่เก็บมันมือมากทุกคน เยอะมากเลยค่ะ คิดไม่ผิดเลยอะที่มาสำรวจ ลู่ทางเอาไว้ <laughs> ยิ่งเดินยิ่งเจออะ มีคู่เหมือนนะคะกุ๊กไก่เจอพอดีเลยเมื่อกี้น้ำหวานถามมาพอดีน้ำหวานบอกมีใบสีออกแดงๆหน่อยๆเรื่อยๆแก่หรือเปล่ามันไม่แก่นะมันเป็นคนละชนิดกันนะทุกคนไม่ใช่ชนิดเดียวกันนะคะ อันเนี้ยในสวนที่บ้านเราก็มีขึ้น อันนี้ใบมันจะยาวกว่ากอจะแน่นกว่าแล้วก็ใบเยอะกว่าเห็นไหม กอมันมันจะไม่โปร่ง เหมือนเจ้าวาเรเรียเนนล่ะกุ๊กไก่เรียกมันว่าผักสลัดป่าก็แล้วกันเพราะว่า บ้านเราไม่มีเนาะไม่รู้จะเรียกอะไร สลัดป่าตัวนี้เห็นไหมกอมันจะโปร่งใบมันจะน้อย แล้วใบมันจะเป็นรูปหยดน้ำ ส่วนเจ้าตัวนี้เห็นใบไหม ใบมันจะยาวนะคะ ไม่เป็นรูปหยดน้ำ ยาวแบบนี้ แล้วกอมันก็แน่นเห็นไหมทุกคน ใบเยอะมาก ไม่เคยรู้ว่ามันกินได้ไหม แต่ไม่เคยเห็นในตำราผักป่ากินได้นะคะ อืม เก็บมันมือมากเลยวันนี้ ไม่เอาต้นเล็ก ตอนนี้หยิ่งแล้วตอนนี้ต้นเล็กไม่ค่อยเอาเพราะเจอต้นใหญ่เยอะมาก อืม มี ฮะ โอ้ยทุกคน ดงเลยอะ ต้องใช้นิ้วเก็บแล้วอะเพราะว่ามันขึ้นติดติดกันอะ มันมีต้นเล็กด้วยเนาะ ถ้าเรามีดไปสับรากมันต้นเล็กมันก็ ตายไปด้วย ต้องคุกเข่าเก็บอะ <laughs> เยอะมาก เยอะมากจริงๆ หอยมันก็ลำบากขึ้นเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ยเก็บสนุกมาก ตัดแบบฉึบๆเลยอะทุกคน เยอะมาก โอ้ทุกคนโสมฝรั่งทั้งนั้นเลยนะคะนี่ คือเยอะมากอะล่อตาล่อใจสุดๆอะ แต่วันนี้ไม่ใช่วันของโสมฝรั่ง ไว้มาวันอื่นเนาะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
พอใช้ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้
เออลูกมีประโยชน์มากกว่าป๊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 ามาเฝ้าเก็บให้เป็นหาไม่เจอ
อ๋อ
<laughs> แล้วคอยเร่งแม่เสร็จยังเสร็จยังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ลูกเรานี่แบบสุดยอดเลยอะสุดยอด ดูผลงานนะคะ เต็มตะกร้าแล้วว่าไม่อยากกลับเลยอะลูกต้องบอกแม่เต็มแล้วอยากอยู่ต่อแม่มันเต็มแล้ว <laughs> มันสนุกอะเนาะแล้วแบบเจอแต่แบบต้นใหญ่มากเลยแบบทุกคน
อืม
สวยมากอะดูดิ
ใช
ห่ลังๆนี่แบบไซส์นี้ทั้งนั้นเลยเนาะ ใช่ไหม
ใช่ต้องกกต้นไม้จะจะขึ้นใหญ่ๆแบบนี้เยอะ
เออเพราะมันเตียนไงมันขึ้นเต็มที่ถ้าเหมือนมันบอบบางเนาะมันไปแย่งสารอาหารกันอื่นไม่ค่อยได้เนาะ
ใช
คือในพงห่ญ้ามันจะรีบๆสูงๆถึงมันจะใหญ่ เอาล่ะเดี๋ยววันอื่นมาใหม่นะคะเว้ยล้นจนหกค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ